สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเล่นอยู่ป่าไผ่พี่น้องเอ้ย หนห้อยฟันลืมทายมื้อหนึง ห้อยฟันไอเรียกอะไรเลย ฟันหารถด่วน โอ้ยเมื่อยแท้สิพ่อ นี่พ่อแล้วพี่น้อง ถ่ายวิดีโอไปสองวิดีโอเลยดิ นี่พ่อ พ่อไอ้นี่ฟันมาสามกอแล้วกำลังพ่อ เอ้ย เอ้ย ฝากไลค์ฝากแชร์ซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ ถ้ามาหารถด่วนครับมื้อนี้ นี่ยักตัวบ่นี่ <laughs> พี่น้อง นะ นะ <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้ย ยากอีหลี หาความสมบูรณ์ของทางใต้ครับพี่น้องเอ้ย เป็นไดเด็ดบ่ เด็ดบ่ เพิ่น เฮ้ย หลายจักหน่อยเด้อ บอกนี่ บอกเทิงนี่บ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่น รถด่วนขบวนสุดท้าย <laughs> บอกเทิงมีบ่ เอ้ย เอ้ย มันอยู่กับไอ้ความสมบูรณ์ของทางใต้ครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่ตัวนี้ โอ้ ใต้น้ำอีหลี นี่ตัวเทิงน้ำ ใต้น้ำตามสูตรไอ้เพิ่นบอกเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย ฮะ <laughs> ผมฟันมาสองกอเลยนี่ ให้นั่งพ่อกอนี่ เฮ้ย <laughs> หายากอีหลี เอ้ย โอ้ย บ่มีคนถือกล้องให้ หมาก็บ่ถือกล้องให้เว้ย เอ้ย โอ้ ใต้ก็มีพี่น้องเอ้ย อีหลีเลยพี่น้องเอ้ย คักอีหลีปะ มีหนุ่มอุบลพามาหารถด่วนนะครับเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ นี่ครับ เสร็จสิ้นจากภารนะ ภารกิจหน้าที่การงานพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้มีน้ำ ลอยน้ำเต็มเลยพี่น้อง โอ้ย คักคักคัก เมื่อย เมื่อยแต่ม่วนพี่น้อง เอ้ย โอ้ย เมื่อยแต่ม่วนครับ เมื่อยแต่ม่วนมื้อนี้ อีกป่องหนึ่ง มีบ่ โซ่เลยนะ โซ่เลยนะ โอ้ ไม้ไผ่นี่โคตรหนาเลยพี่น้อง ไม้ไผ่ไข่ดำ แตก โอ้ มีสองป่อง สองป่องก็ดี พี่น้องเบิ่งพอดี เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เมื่อยจังซี่ กดซับลงไปเนาะ กดซับให้เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้หนุ่มอุบลหน่อยเด้อ มีหัวหน้าใส่ บ่คิดว่าสิได้ โอ้เมื่อย ไม้ไผ่มันหนา ไม่ตอง นี่พี่น้องยุงเสีย เดี๋ยวสิมาไอ้ บอกไอ้อันนี้ตามสูตร ผมกำลังมาเคยมาหาที่กันล่ะ ผมถามเอาว่า มันอยู่ ใต้น้ำ นี่ครับบ่อนี่ไอ้ปล่องนี่ ปล่องนี้มีน้ำมันก็ล่องลงมา แม่นไปเลยครับในสองบ่อง เห็นไหมครับนะครับ เฮ้ย รถด่วนครับรถด่วน เห็นในตลาดเขาขายแพงๆ มันก็ทั่วพ่อแพงอยู่มันหายาก เฮ้ย นี่พี่น้อง ฝนก็ตกละ บ่เป็นหยังมื้อหน้าจังมาใหม่ก็ได้มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้ ให้พี่น้องเบิ่ง ความสมบูรณ์ของทางใต้ ไม้ไผ่ว่ามันบางๆพี่น้อง บางทีทำไม้ไผ่ย่างหนาเลย นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นขนมอุบลบ่ <laughs> เด็ดเด็ดเด็ด คุ้มค่าเมื่อยอยู่ คลิปนี้ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แฮ่ พี่กาย ปีที่แล้ว หลานว่ามาเอาอยู่นี่แหละเห็นแต่ห้อยฟันแม่นก็คือ ผมก็บ่เคยฟันเทื่อดอก ผมมันเด็ก แต่ก่อนเด็กเหล่าขาว <laughs> โอ้ยเด็ดพี่น้องเอ้ย หายเมื่อยเลย กด Subscribe กดแชร์ให้หนุ่มอุบลหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่า วันนี้พามาหา รถด่วนขบวนสุดท้าย ฝนก็ตกพอดีพี่น้องเอ้ย นี่กลางป่ากลางเขาเลยพี่น้อง เอาไปเลยใช่กัน โอ้โห ย่างมาครับหมา ย่างเมื่อยไกล เอ้า ก็แห้งเมื่อยก็แห้ง เล็บบ่ขาดเลี้ยงก็ได้ นี่ครับ สดๆเลย ตัวนี้ น้ำถ่วมมันดีนะเว้ย ถ้ามาสันเน่าเทียมไปเซ่พี่น้อง เฮ้ย เคยเห็นบ่ มื้อหน้ายังมาใหม่ มื้อนี้ มาเสิร์ฟๆให้พี่น้องเนาะ ผมไม่ได้เตรียมพร้อมมา ผมว่างจากไอ้ห้องก็มาเลย ฮะ ต้องเอาเลื่อยมา เอาเมอยมา เฮ้ย โอ้สองบ่องกับบ่ได้พ่อ แกงเลยนี่ แม่นบ่บุล่ะ พ่อปันเคยกินแต่ เขาทอดหรอวะนี่พี่น้อง อย่าลืมนะครับ คอนี้ มีน้ำคอนี้มีน้ำนี่ แล้วก็ ทัดลงมาอีกสองขอแม่นเลยครับ คอนี้บ่มีคอนี้คอล่างบ่มี คอนี้มีน้ำ แล้วก็ล่องลงมาขอหนึ่ง แม่นเลยครับ แต่ทั้งอื่นโมโหนะมันจะอยู่ในกอใหม่หยังนะ แต่ทั้งผมนี่มันอยู่ไอ้ทั้งไตนี่มันอยู่ในไผ่ค่ายดำครับ นะมันนะหนาบ่หนาเบิ่งดิ เป็นนิ้ว บ่เป็นหยังดอกมีดคม มีดคม อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าความอุดมสมบูรณ์ของทางใต้ยังเป็นจังได แม่นบ่ครับ สมบูรณ์ครับทางใต้ แต่ก็ มีหดกบผุนแหล้วยามคืนคิดว่าแต่หัดบ่กล้า มันคลองมันไอ้ลึกมันเป็นตะยานงู งูเป็นตะมี มอเป็นตะมีอะมันต้องถามหาดอก ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้ายังมาใหม่พี่น้องมื้อนี้ มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง มื้อหน้ายังมาเอาจังๆว่ามันมีแล้วนะ ส่วนหมูมาส่วนเอามา บ่ค่อยมีหมูหรอกมีแต่เอา หมูเขาได้ลูกได้เมียบ่ได้บ่อยากกวนเขาหรอก เออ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  คอมเมนต์มาคุยกันนะครับเด้ออู้หนาม อู้หนามไปหมดเลย